ตบมือเป็นกำลังใจกำลังแรงใจ
ท่าน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ท่านเทวัญ ลิปตพัลลภ ท่านนายแพทย์วรรณรัตน์ ชานุกูล ท่านนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา คุณพินโยในฐานะประธานชมรมไทยจีน ถือศีลกินเจโคราช คุณวัชรพล โตมรศักดิ์ อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรี และคณะ ผู้บริหาร เทศบาลนะครับผู้บริหารเทศบาลนครนครราชสีมา ตลอดจนท่านผู้มีเกียรตินะครับ พี่น้องประชาชน แล้วก็ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธาน ในพิธีอัญเชิญ ประทับทรงเทพเจ้าแห่รอบเมืองโคราชนะครับ ที่ได้จัดขึ้นปีนี้ เป็นปีที่ สิบเก้า ติดต่อกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณพินโยในฐานะประธานชมรมไทยจีน ถือศีลกินเจโคราช กับคณะกรรมการตลอดจน ศาลเจ้าต่างๆอีก สามสิบ กว่าแห่งในจังหวัดนครราชสีมา รวมทั้งเทศบาลนครนครราชสีมา ที่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรม อันยิ่งใหญ่นะครับ เทศกาลถือศีลกินเจนั้นถือว่า มีมาแล้วนับร้อยปีนะครับ ตั้งแต่สมัยโบราณ เข้าใจกันว่าเริ่มมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา โดยชาวจีนพ้นทะเล ที่เดินทางเข้ามาพักอาศัยอยู่ที่ประเทศไทย นะครับ ได้เป็นผู้นำเรื่องการจัดเทศกาลถือศีลกินเจ แล้วก็มีการ พัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนวันนี้มีความยิ่งใหญ่มากนะครับ แล้วก็จัดกันหลายจังหวัด อาทิเช่นที่ภูเก็ต ที่กรุงเทพ ที่จังหวัดนครราชสีมา ที่ถือว่าเป็นการจัดกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ การจัดกิจกรรมเทศกาลถือศีลกินเจนั้นถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์นะครับ ถือว่าเป็นการส่งเสริม ให้กับพี่น้องประชาชน ในการรักษาสุขภาพนะครับ เหมือนกับเป็นการดีท็อกตัวเราเอง ทั้งสุขภาพร่างกาย และก็ชำระจิตใจ ให้บริสุทธิ์ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นการรักษากาย นะครับ แล้วก็รักษาใจ แล้วก็จะเป็นการสร้างความรัก สร้างความสามัคคีในหมู่พี่น้องประชาชนที่มาร่วมในการจัดงานครั้งนี้อีกด้วยนะครับ การจัดงานเทศกาลถือศีลกินเจนั้นเป็นการส่งเสริมให้พวกเราได้ได้รักษาสุขภาพ ก็มีงานวิจัยนะครับของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่ต่างประเทศ ก็บอกว่าการจัดเทศกาลถือศีลกินเจหรือส่งเสริมให้คนกินเจเยอะๆเนี่ยจะมีส่วนสำคัญในการสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นการลดโลกร้อนด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นการประหยัดน้ำประหยัดที่ดินนะครับ เพราะว่าการ ใช้อาหารนะครับเพื่อเป็นการรับประทานนั้นนะครับต้องการน้ำต้องการที่ดิน ต้องการกระบวนการต่างๆมากกว่าการรับประทานอาหารจากพืชดังนั้นการจัดงานเทศกาลถือศีลกินเจนั้นถือว่ามีส่วนสำคัญในการลดโลกร้อนอีกด้วยนะครับแล้วก็การจัดงานเทศกาลถือศีลกินเจนั้นนอกจากจะเป็นการรักษา ประเพณีนะครับต่างๆเอาไว้แล้ววันนี้ยังมีส่วนสำคัญในการช่วยเหลือเรื่องเรื่องเศรษฐกิจนะครับเพราะถือว่าวันนี้เป็นกิจกรรมที่สามารถที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ ช่วยส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวนะครับคนไทยก็มาเที่ยวคนต่างประเทศก็มาเที่ยวฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับเมืองโคราชด้วยก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางชมรม ไทยจีนถือศีลกินเจโคราชนะครับที่ได้ร่วมกับทางเทศบาลและก็คณะศาลเจ้าต่างๆที่ได้จัดกิจกรรมที่มีประโยชน์และก็เป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีท่านนายแพทย์บรรณรัตน์นะครับที่ได้ส่งเสริมให้มีการจัด กิจกรรมใหญ่ๆให้เกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งเดี๋ยวเข้าใจว่าวันที่ห้าพฤศจิกายนนะครับก็จะมีการจัดกิจกรรมใหญ่ให้กับพี่น้องประชาชนชาวโคราชในเทศกาลงานลอยกระทงนะครับฉะนั้นผมยินดีนะครับที่ได้เห็นความร่วมมือในการจัดกิจกรรมต่างๆให้เกิดขึ้นนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและก็สร้างความรักความสามัคคีให้กับพี่น้องประชาชนชาวโคราชพวกเราจะได้มีมีพลังในการต่อสู้กับวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆและก็สร้างบ้านเมืองของเราให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายในสากลโลกดวงทิพย์วิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านท้าวสุรนารีได้โปรดได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องประชาชนท่านผู้มีเกียรติพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดนครราชสีมาทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจนึกทุกประการผมขอกระทำพิธีเปิดงานพิธีอัญเชิญประทับทรงเทพเจ้าแห่รอบเมืองโคราชในงานเทศกาลถือศีลกินเจโคราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านประธาน